ตอนนี้พร้อมยังน้องเมย์
พร้อมแล้วค่ะ
หลายอาทิตย์แล้วนะครับที่เราจะเดินทางไปเที่ยววันนี้เราก็จะไป พักสมองกันที่หาดบางแสนนะครับที่เดิม ปิดไฟด้วยนะ วันนี้ เลิกยามงามดีนะครับถึงเวลาแล้ว ตรงนี้เลย หยุดพร้อมกันประมาณ สามสี่ อาทิตย์ บอกจะไปนู่นไปนี่ก็ไม่ได้ไปสักที ไม่ตื่นไม่ใช่ผมนะ นู่นคนโน้น เราแวะปั๊มน้ำเติมน้ำมันเต็มถังก่อนนะครับผม เอาเลยว่ะ ตรงนี้ นะ สามสิบ นี้สิบเต็มถังครับ โอเคครับเราก็เติมน้ำมันเต็มถังนะครับที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้น้ำมัน ห้าจุด หกหก ลิตร เต็มถังแล้ว ออกเดินทางกันต่อ ตอนนี้ผมก็มาถึงชายหาดบางแสนแล้วครับด้วยเจ้า เอ็น แม็กซ์ ลูกชายผมเอง แดดร้อนจ๋าเลย คนก็พอมีนะ พี่น้องตามหลัง
มีข้าวผัดปูไหมคะ
เป็นจานกลางเราจะเป็นรักมีก็มีจานแบ่งไหม
เอาอะไรไหม
กลางเนาะ
ข้าวผัดไทยไหม เอาตำอะไร ตำไทยปะอยากกินตำไทย
อืมคนไทย
ตำถั่วฝักยาวปะ เอาตำไทยดีกว่าเนอะเอาตำไทยด้วยค่ะ
พริกกี่เม็ดครับ
เอาพริกสองเม็ด
ไม่เอาเนี่ย
ไม่เอาว่าเผ็ด
ก็เอาไม่เผ็ดสิ
แล้วก็
เอาไก่มาอย่างเหรอ
ครับสะโพกเนาะ
ครับ อร่อยไหมครับน้องเมย์
อร่อยค่ะ
วันนี้อยู่ที่ไหนครับ
บางแสน
มาใครครับ
มากับพี่
นี่อะไร
พี่ใหญ่
นี่ครับน้องเมย์เป็นคนสั่งนะส้มตำ มีข้าวผัดปู ไก่ บรรยากาศคนไม่ค่อยมี